เดี๋ยวนะ คุณได้ยินไหม เหมือนมีคนมาเคาะประตูบ้านคุณนะ แต่คุณนึกไม่ออกเลยว่าเป็นใคร ก็บางทีอาจจะเป็นเพื่อนบ้านมาขอยืมเครื่องมือทำสวนอีกรอบหรือเปล่า คุณลงบันไดไปชั้นล่าง แต่แล้วคุณก็ได้ยินเสียงโลหะขูดอยู่ในรูกุญแจ คุณหยุดนิ่ง ตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว วินาทีต่อมา คุณได้ยินเสียงประตูดังแกรก ปัญหาคือคุณอยู่คนเดียว ขั้นแรกตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีคนอยู่ในบ้านจริงๆ แต่คุณควรเงียบมากๆ เผื่อเป็นขโมย ให้มองไปนอกบ้านเพื่อหาร่องรอย คุณเห็นอะไรน่าสงสัยไหม มีรถที่ไม่คุ้นตาอยู่ใกล้บ้านของคุณหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะเห็นรอยเท้าหรือหน้าต่างที่แตก ประตูรั้วเปิดอยู่หรือไม่ นอกจากนี้อาจมีคำใบ้บางอย่างอยู่ในบ้าน แต่ต้องระวังตัวขณะกำลังมองหาพวกมันด้วยนะ อย่าให้ใครเห็นล่ะ บางทีไฟที่เปิดประจำอาจจะโดนปิดไป หรืออาจจะมีโคลนอยู่บนพื้นซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ตั้งใจฟังเสียงให้ดี บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงฝีเท้าหรือการเคลื่อนไหว หรือเสียงประตูเอียดอาร์ตเดี๋ยวคุณได้ยินนั้นไหม ดูเหมือนมีบางอย่างเดินชนโต๊ะน้ำชาของคุณ โอเค ดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่ในบ้านของคุณจริงๆ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปของคุณคือพยายามออกจากบ้านอย่างปลอดภัย ถ้าเป็นไปได้ก็ให้รีบออกไปซะ ทั้งประตูหน้าหรือประตูหลัง หรือแม้แต่หน้าต่างที่ออกไปได้ หากเสี่ยงหน่อย คุณก็ควรต้องพยายามหนีให้ได้ เชื่อผมสิ การบาดเจ็บเทียบไม่ได้กับชีวิตหรอก หากการหนีไม่ใช่ทางเลือก ให้แอบที่ไหนสักแห่ง ห้องนอนมักเป็นห้องแรกที่ขโมยเข้าไปตรวจดู เพราะเป็นที่ที่คนส่วนใหญ่เก็บของมีค่าไว้ ดังนั้นควรอยู่ให้ห่างจากมันจะดีกว่า แต่หากไม่มีที่อื่นแล้ว ห้องนอนก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย ให้ล็อกและแสร้งทำเป็นว่าคุณหลับ แต่ถ้าสามารถทำได้ก็ให้ไปซ่อนที่อื่นจะดีกว่า ห้องน้ำก็เป็นทางเลือกที่ดี เพราะโดยปกติแล้วมันจะไม่เป็นที่สนใจของพวกขโมย ทีนี้ให้อยู่อย่างเงียบๆ หัวขโมยอาจจะใช้เวลาไม่เกิน10 นาทีในบ้านของคุณ หากพวกนั้นไม่พบว่าคุณอยู่ในบ้าน คุณจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องอยู่อย่างปลอดภัย ดังนั้นอย่าเคลื่อนไหวหรือส่งเสียงดังใดๆ และเมื่อคุณซ่อนตัวปลอดภัยแล้ว ให้โทรแจ้งตำรวจทันที จำไว้เมื่อโทรหาตำรวจให้ระบุตำแหน่งของคุณก่อนเสมอ ในกรณีที่มีบางสิ่งเกิดขึ้นและสายต้องตัดไป อย่างน้อยตำรวจก็รู้ว่าต้องไปที่ไหน หากไม่มีใครสังเกตเห็นคุณ ให้พยายามศึกษาผู้บุกรุกอย่างละเอียดรอบคอบที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่าลืมจำส่วนสูง รูปร่าง วิธีการเดิน สีผม เชื้อชาติ เพศ อายุ และรายละเอียดเฉพาะอื่นๆที่คุณอาจสังเกตเห็น สิ่งที่คุณสามารถสังเกตได้จะเป็นประโยชน์ หากคุณสามารถมองออกไปข้างนอกและเห็นรถได้ ให้จำยี่ห้อ สี และหมายเลขทะเบียนรถ จากนั้นให้รอ จงอยู่นิ่งๆ และอย่าออกจากสถานที่ที่คุณซ่อนอยู่จนกว่าขโมยจะออกจากบ้าน หรือเจ้าหน้าที่มาถึงและช่วยคุณแล้ว แต่โจรจะไม่สุ่มเข้าบ้านหรอก พวกเขาไม่ต้องการให้ใครสังเกตเห็น ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกเป้าหมายอย่างระมัดระวัง และคุณก็สามารถทำให้พวกเขาไม่เลือกบ้านคุณได้ ทำให้บ้านของคุณเป็นพื้นที่เปิดโล่ง ความเขียวขจีทำให้บ้านสังเกตได้ยากขึ้น ดังนั้นพวกหัวขโมยจึงเลือกบ้านแบบนี้มากกว่า อย่าลืมตัดแต่งพุ่มไม้ที่ซ่อนหน้าต่างและประตูทั้งหมดด้วย เปิดไฟทันทีที่มืดทุกวันตลอดทั้งปี ให้มันส่องสว่างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตู ทางเข้า สนามหญ้าทั้งด้านหน้าและหลังบ้าน อย่างแรกนั้นมันทำให้มองเห็นสภาพแวดล้อมได้ชัดเจนขึ้น และโจรก็มักจะไม่ชอบเข้ามายุ่ง อย่างที่สองทำให้เป็นเหมือนกับว่ามีคนอยู่บ้าน เพราะพวกเขาไม่ต้องการให้ใครอยู่บ้านตอนที่พวกเขาบุกเข้ามา ล็อกประตูและหน้าต่างทั้งหมด ผู้คนมักลืมปิดหน้าต่างห้องน้ำและพวกหัวขโมยก็รู้ดีเลยล่ะ ไม่ควรเปิดให้มีช่องทางเข้า อย่าทำทางเข้าบ้านลับในกรณีที่คุณลืมกุญแจ หากคุณรู้เกี่ยวกับทางดังกล่าว พวกหัวขโมยก็รู้เช่นกัน หากคุณมีต้นไม้ใกล้บ้านเกินไป ให้ตัดกิ่งไม้ออก เพื่อไม่ให้คนปีนขึ้นไปและเข้าไปทางหน้าต่าง ให้เก็บเครื่องมือทั้งหมดของคุณ และเก็บบันไดไว้ในโรงรถที่ล็อกไว้ อย่าวางพวกมันทิ้งไว้เฉยๆเมื่อคุณไม่ได้ใช้งาน เพราะผู้ขโมยจะสามารถใช้ของเหล่านี้บุกเข้าไปในบ้านคุณได้ อย่าซ่อนกุญแจสำรองไว้ในที่สุ่มนอกบ้าน ให้ฝากไว้กับเพื่อนบ้านที่คุณไว้ใจจะดีกว่า
หากคุณคิดว่าระบบล็อกตาย2ชั้นจะป้องกันไม่ให้คนบุกเข้ามาในบ้านได้ อย่าหลงกล 60% ของการถูกปล้นบ้านเกิดขึ้นจากการงัดบ้าน เพราะฉะนั้นขโมยจะรู้เป็นอย่างดีว่าจะเข้าบ้านคุณได้ยังไงแม้ว่าจะล็อกบ้านหมด 30% ของการบุกปล้นบ้านพบว่าโจรเข้ามาทางประตูหรือหน้าต่างที่ไม่ได้ล็อก 65% ของการปล้นเกิดขึ้นระหว่าง 6 โมงเช้าและ 6 โมงเย็น ซึ่งเป็นเวลาที่คุณไปทำงานพอดี ก่อนที่จะงัดบ้านคุณเข้าไป โจรที่มีประสบการณ์จะใช้เวลาหลายวันไม่ก็หลายอาทิตย์ในการส่องดูลาดเลาสถานที่ พวกโจรศึกษาดูตารางเวลาและกิจวัตรประจำวันของคุณ เพื่อจะได้รู้แน่ชัดว่าคุณจะไม่อยู่ตอนไหนและไปนานแค่ไหน มันได้ข้อมูลเหล่านี้จากการส่องคุณไกลๆ หรือจากการใช้ความสามารถพิเศษอื่นๆ หนึ่งในสิ่งที่ขโมยนิยมทำมากที่สุดสมัยนี้ก็คือ การเอาเชือกผูกกับลูกบิดประตูหน้าบ้าน และเอาไปติดกับผนังข้างๆ หรือกรอบบานประตู เชือกประเภทนี้บางมากจนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาสังเกตไม่เห็น และจากการสังเกตเชือก โจรก็จะได้รู้วิถีชีวิตของคุณ และบอกให้พวกมันรู้ว่าคุณออกไปทำงานตอนไหน ไปฟิตเนสตอนไหน ไปพักผ่อนสุดสัปดาห์ตอนไหน และแน่นอนคุณกลับมาตอนไหน เมื่อมีข้อมูลพวกนี้อยู่ในมือ มันก็จะวางแผนยกเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ โจรที่มีชั่วโมงบินสูงๆ จะมี checklist ทุกอย่างของบ้านที่เป็นเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย อย่างแรกคุณทิ้งประตูหน้าต่างไว้โดยไม่ได้ล็อก การล็อกบ้านเป็นเรื่องที่ควรทำอยู่แล้ว แต่หลายคนก็ดันไม่ทำซะนี่ อาจเพราะความชะล่าใจว่าต้องปลอดภัยแน่ๆ ด้วยความที่มีรั้วสูงหรืออยู่ในย่านที่ไม่พลุกพล่าน หรือบางทีเขาก็แค่คิดว่า แค่ออกไปซื้อของร้านหัวมุม แป๊บเดียว 5 นาทีจะเกิดอะไรขึ้นได้เชียว แต่เชื่อหรือไม่ว่าแค่นี้ก็เป็นเวลาที่เพียงพอที่จะให้หัวขโมยมือพระกาฬบุกเข้าบ้าน คว้าของมีค่าของคุณและลอยนวลไปได้เลย เวลากลางวันบ้านของคุณไม่มีคนอยู่ และคนมักจะเข้าใจผิดกันว่าการปล้นบ้านมักจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนกลางคืน แต่นั่นเป็นตอนที่คนอยู่บ้านมากที่สุด นี่เป็นการเพิ่มโอกาสให้โจรถูกจับได้ มันจึงปลอดภัยกว่าสำหรับโจรที่จะปล้นในช่วงกลางวัน ตอนที่ผู้คนไปทำงานหรือไปโรงเรียน หากคุณชอบแชร์รูปภาพและชอบโพสต์บนโซเชียลมีเดียเรื่องของแพงๆของคุณ หรือวันหยุดพักผ่อนสุดหรู อย่าแปลกใจถ้าวันหนึ่งคุณจะพบว่าของมีค่าหายไปจากบ้าน มีบางอย่างที่คุณทำได้เพื่อให้ตัวเองเสี่ยงจากการเป็นเป้าของโจรได้น้อยลง ไม่มีอะไรสู้ระบบป้องกันความปลอดภัยในบ้านและกล้องวงจรปิดได้ หากคนร้ายสังเกตเห็นสัญญาณเตือนภัยและกล้องที่ทำงานอยู่ ก็มีแนวโน้มที่จะตัดบ้านคุณออกจากรายการที่เป็นเป้าหมายสำคัญ น่าประหลาดใจไม่น้อยที่แค่ป้ายระวังสุนัขดุก็ป้องกันโจรได้ และจะยิ่งดีกว่านั้นถ้าคุณมีสุนัขจริงๆ รั้วสูงๆและพุ่มไม้หนาๆที่สร้างความเป็นส่วนตัวให้บ้านของคุณ อาจย้อนกลับมาสร้างความซวยให้คุณเองได้ แน่นอนเพื่อนบ้านเขามองไม่เห็นหรอกว่าคุณทำอะไรอยู่หลังบ้าน แต่พวกเขาก็จะสังเกตไม่ได้เหมือนกัน ถ้ามีคนร้ายเชื้อเชิญตัวเองเข้ามาในบ้านตอนคุณไม่อยู่ ให้ลองพิจารณาว่าจะทำบริเวณที่เปิดโล่งสักนิดรอบบ้าน เพื่อจะได้ไม่ดูแยกจากบ้านอื่นมากเกินไป
คุณคงเคยได้ยินมาว่าเมื่อโจรตัดสินใจกำหนดบ้านที่เป็นเป้าหมายแล้ว พวกเขาจะเริ่มต้นด้วยการจับตาดู นี่หมายความว่าพวกเขาเฝ้าดูเจ้าของบ้าน หาข้อมูลเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเจ้าของ และกำหนดเวลาที่ดีที่สุดในการแอบเข้าไป เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาพร้อมก่ออาชญากรรม พวกเขารู้อยู่แล้วว่าตอนไหนไม่มีใครอยู่ข้างใน หรือเมื่อไหร่ที่เจ้าของไขว้เขว กลอุบายอย่างหนึ่งที่โจรใช้เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของคุณนั้น เรียบง่ายมากจนคุณไม่ได้เอะใจ แต่ครั้งต่อไปที่คุณได้ยินเสียงเบาๆใต้พื้นรองเท้าของคุณ ให้หยุดและตรวจดูว่ามันคืออะไร มีโอกาสสูงที่คุณเหยียบคุกกี้ที่แตก หากเป็นกรณีนี้มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ามีบางอย่างผิดพลาดอย่างมหันต์เลยล่ะ ประเด็นคือ สิ่งนี้เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่อาชญากรใช้เพื่อตรวจสอบว่าคุณได้ออกไปข้างนอกหรือกลับถึงบ้านในตอนเย็นเมื่อไหร่คุกกี้เป็นสิ่งซึ่งผู้คนมักไม่ค่อยฉุกคิดเวลาสังเกตเห็นมันคุณกลับถึงบ้าน เหยียบคุกกี้ทำให้มันเป็นเศษ และเปิดเผยความลับทั้งหมดของคุณต่อหัวขโมยโดยอัตโนมัติ พวกเขารู้แน่ชัดว่าบ้านหลังนี้มีคนอาศัยอยู่หรือไม่ และยังสามารถรู้ถึงตารางเวลาของเจ้าของบ้านได้อีกด้วย สิ่งต่างๆจะยิ่งแย่ลงไปอีกหากคุณไม่อยู่บ้าน คุกกี้ที่อยู่ใต้พรมเช็ดเท้าจะยังคงสภาพเดิม ซึ่งเป็นการเตือนให้อาชญากรรู้ว่าบ้านนี้เหมาะกับการบุกรุกเข้าไป ดังนั้นหากคุณพบว่ามีขนมอยู่ใต้พรมเช็ดเท้าของคุณ นั่นเป็นเรื่องไม่ดีเลยล่ะ เพราะมีคนสนใจและเฝ้าดูบ้านของคุณอยู่ มันเป็นความคิดที่ดีที่จะแจ้งตำรวจ หรือใช้มาตรการด้านความปลอดภัยบางอย่าง อุบายคุกกี้เป็นเพียงหนึ่งในกลอุบายอีกมากมายที่โจรใช้ อีกหนึ่งสัญญาณที่สามารถเตือนคุณได้ว่ากำลังถูกจับตาดูอยู่ คือก้อนกรวดสีขาวที่ทิ้งไว้ใกล้บ้าน หรือบนถนนเข้าบ้าน นี่หมายความว่าอาชญากรได้ไปเยี่ยมบ้านของคุณ และหมายตาไว้แล้วว่าบ้านของคุณคุ้มค่าที่จะเข้าไป อีกเหตุผลหนึ่งที่โจรอาจทิ้งก้อนกรวดไว้ ก็เพื่อบ่งชี้ว่าบ้านของคุณไม่มีใครอยู่ในตอนกลางวัน ดังนั้นหากคุณกำลังเดินไปตามถนน และสังเกตเห็นแฟลชไดรฟ์ USB ยื่นออกมาจากขอบถนนหรือกำแพง อย่าไปสนใจมัน คุณน่าจะเจอ Dead Drop โดยบังเอิญ แม้ว่าชื่อของมันจะดูลางไม่ดี แต่นี่เป็นวิธีที่ทำกันหลายพื้นที่ โดยยืมเทคนิคบางอย่างจากโลกแห่งสายลับ และการจารกรรมมา ผู้คนจำนวนมากที่รู้จักวิธีนี้ มีความสุขที่ได้สวมเสื้อโค้ทสีดำและแว่นกันแดดสีเข้ม และแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นความลับกับผู้อื่น ประเด็นคือเมื่อหลายสิบปีก่อน สายลับมีวิธีแลกเปลี่ยนสิ่งที่เป็นความลับของตัวเอง มี Live Drop เวลาที่สายลับมาพบกัน แต่สิ่งนี้มักเป็นอันตรายอย่างยิ่ง นั่นเป็นสาเหตุที่มีการคิดค้นระบบ Dead Drop ขึ้นมา ในกรณีนี้อิฐหลวมๆบางก้อนในกำแพงตามซอกซอย ได้มีการนำข้อมูลสำคัญมาซ่อนไว้ เพื่อให้ใครสักคนมาหยิบขึ้นไปในภายหลัง ทุกวันนี้มี Dead Drop มากกว่า 1,500 Dead Drop ทั่วโลก และข้อมูลที่เก็บไว้ใน Flash Drive เหล่านี้มีความจุถึง 10 เทราไบต์ คุณสามารถเจอ Dead Drop ได้ในทุกทวีปที่คุณไป ยกเว้นแอนตาร์กติกา อาจเป็นเพราะที่นั่นมีกำแพงไม่มากนัก ดังนั้นถ้าคุณเจอมัน คุณควรจะทำยังไงล่ะ ก่อนอื่นไม่ควรเชื่อมต่อ Flash Drive USB แบบสุ่มกับคอมพิวเตอร์ของคุณ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าในนั้นมีไวรัสตัวไหนซ่อนอยู่ และรอคอยที่จะทำลายข้อมูลในฮาร์ดไดรฟ์ของคุณ และเมื่อมันมีความเสี่ยงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ อย่าเข้าไปยุ่งดีกว่า แต่ถ้าคุณแน่ใจ 100%ว่าอยากลองเสี่ยง ให้รักษาความปลอดภัยคอมพิวเตอร์ของคุณให้ดีที่สุดที่คุณจะทำได้ หรือดีกว่านั้น อย่างที่ 2 คุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าข้อมูลใดรอคุณอยู่ในแฟลชไดรฟ์ใครก็ตามที่ดาวน์โหลดวิดีโอ รูปภาพ หรือไฟล์ข้อความ สามารถทำให้เกิดปัญหาหลายอย่างตามมาได้ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้ว คุณเคยเจอพัสดุที่มี USB เสียบอยู่หรือไม่ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรก็ตาม อย่าเสียบแฟลชไดรฟ์เด็ดขาด กรณีนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งในออสเตรเลีย ตำรวจเตือนประชาชนว่าแฮกเกอร์ได้คิดค้นกลวิธีใหม่ขึ้นมา พวกเขาใส่ memory ที่ไม่มีที่มาที่ไปลงในกล่องจดหมาย ซึ่งมันไม่น่าแปลกใจเลยที่อุปกรณ์เหล่านี้มีมัลแวร์ที่สามารถทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณแย่ได้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเล่นกับความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ และบอกตรงๆเลยว่ามันได้ผล ผู้คนไม่สามารถทนต่อความปรารถนาที่อยากจะตรวจสอบข้อมูลในสิ่งลึกลับนี้ได้ เป็นผลให้จำนวน USB เกือบครึ่งหนึ่งที่ถูกส่งมาทางไปรษณีย์ถูกเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์และแล็ปท็อปของพวกเขาเริ่มเจอกับปัญหาร้ายแรง ตัวอย่างเช่น สื่อหลอกลวงเริ่ม stream ข้อเสนอบริการให้คุณ หรือไวรัสคอมพิวเตอร์ ส่งผลอันตรายต่อไฟล์และโปรแกรมบน PC ดังนั้นอย่าไปแตะต้องแฟลชไดรฟ์ของฟรีพวกนั้น เข้าใจไหม คุณออกจากห้างสรรพสินค้า ที่ทำงาน หรือสนามบิน และไปที่ลานจอดรถเพื่อหารถของคุณ คุณปลดล็อกและเสียบกุญแจเข้าไป เมื่อคุณกำลังจะสตาร์ทรถและขับออกไป คุณเห็นสิ่งแปลกปลอมบนกระจกหน้ารถของคุณ นั่นคือธนบัตรเหรอที่พันอยู่รอบที่ปัดน้ำฝนน่ะ โอ้ คุณกำลังหาวิธีใช้ของขวัญที่ไม่คาดคิดนี้อยู่ แต่คุณคิดว่ามีคนเอาเงินไปวางไว้ตรงกระจกหน้ารถของคุณ โดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วดันลืมจริงๆนะเหรอ ระวังนะ นี่มันคือกลอุบาย ทันทีที่คุณลงจากรถเพื่อดูธนบัตรลึกลับนี้ใกล้ๆ เจ้าของธนบัตรจะเริ่มปฏิบัติการทันที พวกเขาจะเข้าไปในรถของคุณและขับออกไปด้วยความไวแสงเลยล่ะ ยอมรับเถอะว่าแทบไม่มีใครดับเครื่อง จากนั้นหยิบเอากุญแจกับของส่วนตัวอื่นๆติดตัวไปด้วย ตอนลงไปดูกระจกหน้ารถเพื่อเช็คธนบัตรนี้ ด้วยเหตุนี้ภายในเวลาไม่กี่นาที คุณจะสูญเสียทั้งรถ กระเป๋าเงิน และเอกสารต่างๆ แถมได้ยืนเคว้งคว้างคนเดียวที่ลานจอดรถด้วย เมื่อไม่นานมานี้ ผู้คนเริ่มเจอเสื้อผ้า อย่างเสื้อเชิ้ตวางอยู่บนกระจกหน้ารถ หรือพันกับที่ปัดน้ำฝนอยู่ หากคุณเคยเป็นหนึ่งในคนที่เจอเหตุการณ์นี้ อย่าตกหลุมพราง และอย่าพยายามดึงผ้าออก แค่กลับขึ้นรถและขับออกไปให้เร็วที่สุด จากตรงที่ที่คุณจอดรถไว้ ชิ้นผ้าที่ดูเหมือนวางไว้ผิดที่นี้ จริง ๆ แล้วมันเป็นอุบายใหม่ที่ใช้โดยผู้ไม่หวังดี กระบวนการเป็นดังนี้ ถ้าคุณเห็นผ้าซึ่งไม่รู้ว่าเป็นของใคร ซึ่งทำให้ที่ปัดน้ำฝนของคุณขยับไม่ได้ หรือบดบังทัศนะของคุณ ปฏิกิริยาแรกของคุณคือการเอามันออกแน่ๆ แต่ในขณะที่คุณกำลังง่วนอยู่กับการพยายามเอามันออกด้วยวิธีใดก็ตาม อาชญากรจะมีเวลาเหลือเฟือในการเข้าประชิดคุณ สถานที่ที่พบบ่อยที่สุดสำหรับการใช้กลอุบายประเภทนี้คือที่จอดรถ ซึ่งโดยปกติแล้วเป็นที่ที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอ และค่อนข้างไม่มีผู้คน นั่นหมายความว่ามีพยานเพียงไม่กี่คนอยู่แถวๆนั้น และมีพื้นที่มืดมากมายที่เอื้อสำหรับคนที่ดักโจมตีคุณ ถ้าวันหนึ่งคุณกลับมาถึงบ้าน และสังเกตเห็นกราฟฟิตี้หรือรอยขีดเขียนที่ประตูหรือบ้านของคุณ ให้โทรแจ้งตำรวจทันที แม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็นการแกล้งของหมู่วัยรุ่น หรือเป็นแค่รอยธรรมดา มันเป็นการดีกว่าที่จะปลอดภัยไว้ก่อน เพราะโจรใช้เครื่องหมายบางอย่างเพื่อบอกอาชญากรคนอื่นๆถึงสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับบ้านของคุณ ตัวอย่างเช่น สิ่งที่คล้ายกับเลข 2 ของโรมัน หมายความว่าเจ้าของบ้านรวย ดังนั้นสถานที่นี้จึงเป็นเป้าหมายที่ดี ในทางกลับกัน วงกลมที่ถูกขีดฆ่าบ่งบอกพวกโจรคนอื่นๆว่าบ้านนี้
คุณรู้ไหมว่าทุกๆ 15 วินาทีจะมีการยกเค้าเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ซึ่งหมายความว่ามีการยกเค้าประมาณ 4,800 ครั้งทุกวัน และตำรวจไขคดีที่แจ้งความได้เพียง 13% เท่านั้น ใช่แล้ว ความปลอดภัยในบ้านไม่ใช่เรื่องตลก เพราะงั้นฉันจะไม่เล่นมุก แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ต้องกังวล คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ้านให้เป็นป้อมปราการเพื่อให้รู้สึกปลอดภัย มีหลายอย่างที่คุณสามารถทำได้เพื่อกันคนไม่ดีออกจากบ้าน และรักษาของมีค่าของคุณให้ปลอดภัยโดยไม่ต้องเสียเงินมาก ก่อนอื่นเลย บ้านที่ไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย มีโอกาสถูกบุกรุกและยกเค้าได้มากกว่า 300% เพราะงั้นคุณจึงควรติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย แต่ก็มีระบบรักษาความปลอดภัยหลายประเภท เหตุผลที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับความต้องการเฉพาะของคุณนั้นเป็นเรื่องยาก ไหนจะเรื่องระดับการป้องกันที่ต้องการ แล้วก็งบประมาณอีก แต่ยังไงทั้งหมดนี้ก็มี 2 ตัวเลือก การติดตั้งแบบมืออาชีพ และการติดตั้งแบบ DIY ลองมาดูทั้ง2อย่างไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ระบบที่ติดตั้งด้วยมืออาชีพจำเป็นต้องมีการตรวจสอบจากมืออาชีพ และมักจะมีสัญญาระยะยาว ระบบมืออาชีพต้องจ่ายค่าธรรมเนียม แต่บริษัทมักจะคิดค่าอุปกรณ์ติดตั้งถูกกว่า เนื่องจากจะกระจายราคาที่ต้องจ่ายตลอดสัญญาของคุณ เมื่อคุณตัดสินใจเลือกการติดตั้งแบบมืออาชีพแล้ว อันดับแรก บริษัทจะนัดช่างเทคนิคที่มีประสบการณ์ ซึ่งจะมาทำการประเมินความปลอดภัย และอธิบายทางเลือกทั้งหมดให้คุณได้รับทราบ และเมื่อคุณทำสัญญาแล้ว คุณก็รายงานปัญหาอะไรก็ตามที่คุณมีกับระบบให้พวกเขา เพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์ทำงานได้อย่างถูกต้อง สรุปแล้วถ้าคุณไม่อยากปวดหัวมากก็ควรจะเลือกระบบรักษาความปลอดภัยที่ติดตั้งโดยมืออาชีพ แทนที่จะต้องมาดูคลิปแนะนำการใช้งานเป็นเวลานานหลายชั่วโมง หรือต้องมาอ่านคู่มือหลายต่อหลายหน้า แต่ถึงอย่างนั้นระบบรักษาความปลอดภัยที่ติดตั้งอย่างมืออาชีพอาจจะไม่เหมาะกับคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นผู้เช่า เนื่องจากเงื่อนไขข้อผูกพันของสัญญา หรือคุณอาจจะไม่ใช่ผู้เช่าแต่ว่ามีข้อจำกัดด้านงบประมาณ ในกรณีนี้การติดตั้ง DIY ก็มีประโยชน์ เรื่องที่ยอดเยี่ยมที่สุดเกี่ยวกับระบบ DIY ก็คือ ในขณะที่ราคาการตรวจตราโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,700 บาทต่อเดือนสำหรับระบบที่ติดตั้งโดยมืออาชีพ แต่ค่าใช้จ่ายของระบบ DIY จะอยู่ที่ประมาณ 950 บาทต่อเดือน แถมยังไม่มีค่าติดตั้งกับระบบ DIY อีกด้วย แต่อีกครั้งนะ คุณควรเผื่อใจสำหรับค่าใช้จ่ายล่วงหน้าของอุปกรณ์ที่สูงขึ้น ถ้าคุณจะเลือกตัวเลือกนี้ และยังมีข้อเท็จจริงที่ว่า ระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้านแบบ DIY มาพร้อมกับความเสี่ยงของการจัดวางอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสม และมีช่องโหว่ด้านความปลอดภัย ซึ่งมือโปรจะไม่พลาด แต่ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องทำก่อนเลือกระบบก็คือ การประเมินความจำเป็นโดยขึ้นอยู่กับละแวกบ้านและก็บ้านของคุณ คุณรู้ไหมว่า 34% ของหัวขโมยแค่เข้ามาทางประตูหน้าเมื่อบุกรุกเข้ามาในบ้าน นั่นหมายความว่าถ้าประตูของคุณไม่แข็งแรงและปลอดภัยพอ ก็เท่ากับคุณกำลังเชื้อเชิญหัวขโมยเข้ามา เพราะงั้นการตั้งค่าระบบรักษาความปลอดภัยจึงไม่เพียงพอ คุณต้องตรวจสอบประตูด้านนอกทุกบานด้วย ดูให้ดีว่ากรอบประตูแข็งแรงและบานพับได้รับการปกป้อง คุณใช้ชุดอุปกรณ์เสริมประตูเพื่อเพิ่มการป้องกันเพิ่มเติมได้ ถ้าประตูของคุณมีช่องรับจดหมาย อย่าลืมตรวจสอบว่ามีคนอื่นจะเอื้อมเข้าไปเพื่อปลดล็อกประตูได้หรือเปล่า เมื่อย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ที่มีผู้อื่นอยู่ก่อนแล้ว ให้เปลี่ยนกลอนประตู นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านของคุณโดยใช้กุญแจ อีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มความปลอดภัยให้กับประตูของคุณก็คือ การใช้กล้องกริ่งประตูแบบไร้สาย อันนี้จาก Amazon ใช้งานง่ายมาก มันไร้สาย 100% มีแบตเตอรี่แบบชาร์จซ้ำได้ในตัวซึ่งอยู่ได้ 1-2 เดือน คุณจึงไม่ต้องชาร์จบ่อยเกินไปนัก คุณตรวจดูปริมาณแบตเตอรี่ได้จากแอปโทรศัพท์ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีตรวจจับการเคลื่อนไหว และการมองเห็นในตอนกลางคืน อีกทั้งคุณยังไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสภาพอากาศ เพราะมันกันน้ำได้ แล้วก็อย่าลืมเรื่องประตูกระจกบานเลื่อนล่ะ คุณติดตั้งเหล็กดัดหน้าต่างหรือเดือยในรางเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกเปิดได้ หรือว่าเพิ่มเซ็นเซอร์ประตูหรือเซ็นเซอร์กระจกแตก เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคนเข้ามายุ่งกับพวกมัน เรากำลังเข้าสู่พื้นฐานของการรักษาความปลอดภัยภายในบ้านแล้ว เปอร์เซ็นต์ของนักย่องเบาที่เข้าบ้านทางหน้าต่างนั้นสูงถึง 23% สาเหตุหลักเป็นเพราะคนส่วนใหญ่ลืมล็อกหน้าต่าง อีกครั้งนะ หัวขโมยทุบกระจกได้เสมอ ถ้าคุณไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้น คุณลองเสริมความแข็งแรงของกระจกด้วยฟิล์มกันรอย ติดตั้งเหล็กดัดหน้าต่าง หรือเซ็นเซอร์หน้าต่าง ถ้าทำตามนั้นไม่ได้ คุณก็ยังปลูกพุ่มไม้หนามไว้ใต้หน้าต่างชั้นหนึ่งเพื่อกันขโมยไม่ให้เข้ามาในบ้านของคุณได้ นักแสดงกับหัวขโมยต่างกันยังไง หัวขโมยไม่ชอบอยู่ในใต้ไฟสปอตไลท์ นั่นคือเหตุผลที่การมีไฟกลางแจ้งจึงเป็นประโยชน์กับคุณ คุณควรติดไฟบริเวณสวนหน้าบ้านและหลังบ้าน ตามทางเดินและใกล้โรงจอดรถ เพื่อให้ไฟรักษาความปลอดภัยกลางแจ้งมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณก็ใช้ไฟที่เปิดใช้งานตามการเคลื่อนไหวได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ มันใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เพราะงั้นมันจะช่วยให้คุณประหยัดพลังงานได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีแสงสว่างเลยเมื่อเมฆปกคลุมท้องฟ้า มันใช้ได้ 4-5 คืนในวันที่ฝนตก อย่าปล่อยให้หัวขโมยเล่นซ่อนหา แม้ว่าต้นไม้และพุ่มไม้อาจทำให้บ้านของคุณสวยขึ้น แต่พวกมันคือจุดซ่อนตัวที่สะดวกสำหรับหัวขโมยด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่คุณควรตัดแต่งต้นไม้และพุ่มไม้ อย่างน้อยที่สุด ต้นไม้ที่อยู่ใกล้บ้านของคุณที่ใช้เป็นกำบังได้ เลือกดอกไม้และพุ่มไม้เล็กๆแทน เพื่อทำให้หัวขโมยไม่มีที่ซ่อนเพื่อรอคุณออกจากบ้าน เช่นเดียวกับประตูล็อก โรงเก็บของหรืออาคารกลางแจ้งอื่นๆที่คุณมี ดูให้ดีว่าสถาน